สวัสดีครับ วันนี้มาซ่อมทีวีจอแก้ว Sanyo 29 นิ้ว เดี๋ยวมาดูอาการกันครับ
เป็นอาการภาพเต้นครับ ภาพเต้นขึ้นลง แล้วก็จะมีเส้น แนวนอน บางๆครับ เป็นหายหาย บางครั้งดูได้เป็นชั่วโมงเลยครับ บางครั้งเปิดมา ก็จะมีอาการเลยครับ บางครั้งก็ ดูได้ อาการนี้ก็จะเป็นภาค vertical เสียครับ ภาค ver ก็คือเป็นภาคขยายสัญญาณแนวตั้ง เสียอยู่ครับ ก็ ตัด พลาสติก ข้างใต้ออกเลยครับ เพราะว่าการถอดแผ่นปริ้นรุ่นนี้ยากครับ มาเช็คภาคเวอร์ ผมก็สงสัยว่าจะเป็นที่ไฟ 24 โวลต์ ไฟเลี้ยงภาคเวอร์ไม่เรียบครับ เป็น C502 470 ไมโคร 35 โวลต์ครับ ก็ถอดออกมาวัดดู เดี๋ยวมาวัดดูครับ วัดค่าดู470 ไมโคร ไม่เสีย วัดดูแล้ว ไม่เสียครับ สีไม่เสีย ผมก็จับเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนหมดเลยครับ สี damp สีฟิลเตอร์ จับเปลี่ยนหมด ดูว่า อาการจะหายไหม อาการก็ไม่หายครับ มันจะอาการเป็นหาย ก็เลยมา ลองบัดกรี ปริ้นดู ปริ้นตะกั่วร่อนไหม ก็บัดกรีหมดเลยครับ บัดกรีหมดก็ไม่หายครับ
สรุปว่าเป็น TDA 8172 เสียครับ เป็น IC Vertical ภาคขยายสัญญาณแนวตั้งเสีย มีอาการบางครั้งดูได้นานครับ บางครั้งเสีย จะเป็นภาพเต้นแนวตั้ง แล้วก็ จะเห็นเส้นเป็นแนวนอนครับ เห็นเส้นเป็นแนวนอน แต่ว่าภาพเต้น ขึ้นลง เกิดจากภาคขยายสัญญาณแนวตั้งเสียครับ วันนี้ผมเปลี่ยน ไปแล้ว อาจจะไม่ได้เห็นตอนเปลี่ยนครับ เพราะว่า ตอนเปลี่ยนค่อนข้างจะ ถ่ายทำยาก ปริ้นค่อนข้าง ถอดยาก ถ่ายทำยาก ก็เลยไม่เห็นตอนเปลี่ยน แต่ว่า เอามาให้ดู สรุป ตัวเสียคือเป็น IC TDA 8172 IC Vertical เสีย ผมใช้ LA 78040 แทนครับแทนได้ ก็ประกอบ ซ่อมเสร็จเราก็มาลองเครื่อง ทีวีรุ่นนี้เป็นรุ่นเก่าจะไม่จำ AV ครับเราต้องเข้า AV กด AV
ทั้งแคนาดา เม็กซิโก และจีนนะคะ เบื้องต้นผลกระทบโดยตรง
สรุปเครื่องนี้อาการเสีย ภาพเต้น เป็นเส้นแนวนอน ก็เกิดจาก IC Vertical เสีย TDA 8172 เสีย ผมใช้ LA 78040 แทนใช้ได้ครับ ครับขอบคุณครับที่รับชม